มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำยาย มื้อนี้ยายก็ได้ยำจิ้งหรีด ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมซอย ตะไคร้ ผักแกล้มจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะคะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ยำจิ้งหรีด เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บเด้ มาแนะนำเมนูแปลกๆ จ้ะพี่น้อง มามาป่าจ้าพี่น้อง ได้ผักแกล้มกับผักกาดขาว กับอันใบอีหยังละบ้านเฮาเอิ้นน่ะ บ้านเฮาเอิ้นผักหนอกเนาะจ้ะพี่น้อง ใบผักหนอกเนี่ย ใบบัวบกนะคะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง พักนี้ก็สิมีเมนูจิ้งหรีดแน่ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายสั่งจิ้งหรีดมา 8 โลขายเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนขายบ่ได้มาเอาให้พี่น้องเบิ่ง ขายเบิดแล้วพี่น้อง สิได้สั่งเพิ่นใหม่อยู่จ้ะ มามาเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ เมนูจิ้งหรีดจ้า จิ้งหรีดยำ ยำจิ้งหรีดนะคะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ แซ่บจ้า นี่จ้ะพี่น้อง มะเขือเทศก็มีรสหวานเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง แซ่บดีค่ะ ผักแกล้มมีถั่ว บัวบก จวดๆ จ้ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณค่ะ